อะไร
สวัสดีครับ ผม Nat HappyMan นะครับ จุดประสงค์ของการทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาซื้อในเพจของผมนะครับ ว่าผมมีตัวตนจริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการ ชื่อของผมนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ชื่อ Nat HappyMan นะครับ ส่วนเบอร์มีเบอร์เดียวนะครับ คือเบอร์ 0843309952 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามาดูเพจของผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเพจที่ผมใช้ในการประกาศขายสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งตัวสินค้าของผมนะครับ จะขายเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์ IT นะครับ เป็นพวกiPhone นะครับ ก็จะมี iPhone 4 4S หรือว่า iPhone 5 เพื่อนๆสามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับในเพจนี้นะครับ แล้วก็ในลักษณะของการค้นหาเพจของผมนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถ search ใน Facebook ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วพิมพ์ว่า sale iPhone BB นะครับ ตัวนี้เป็น URL ของแฟนเพจของผมนะครับ แล้วก็ในนี้จะประกอบไปด้วย รูปต่างๆสินค้า รูปของสินค้าที่ผมเคยขายแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีที่ขายไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ส่วน ต่างๆของแฟนเพจก็สามารถเข้ามาดูในรายละเอียดตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชื่อของผมนะครับ ผมชื่อวิกันทากาศนะครับ เบอร์บอกเบอร์อีกรอบนึงนะครับ คือ 0843309952 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเลขบัญชีธนาคาร ซึ่งผมก็ใช้บัญชีธนาคารตัวนี้บัญชีเดียวนะครับ คือธนาคารกรุงไทยสาขาตากนะครับ ส่วนเลขบัญชีคือ 603-045-8779 นะครับ Nat HappyMan นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ส่วนของตัว Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ใช้ชื่อว่า Nat HappyMan นะครับ เพื่อนๆสามารถ search คำว่า Nat HappyMan ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปภาพ กดเข้าดูรายละเอียดในรูปภาพก็ได้นะครับ เป็นสินค้าที่ผมประกาศขายไปแล้ว สักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีทั้ง iPhone BB แล้วก็โทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆนะครับ ตัวนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลือกซื้อสินค้าของผมนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนว่าผมมีตัวตนจริง และถ้าซื้อสินค้ากับผมรับรองนะครับว่า ได้ของชัวร์แน่นอน 100% ครับ ขอบคุณครับ